ใจบอกว่าเด่นมาก
พยายามเน้นเรียบง่ายแล้วนะคะใช่เรียบง่าย
จะเรียบนี่เรียบแล้วนะมินิมอล
พี่แอนพูดถึง Uniqlo นิดหนึ่ง
อ่ะพี่แอนให้พูดถึงคอลเลคชันนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะคอลเลกชันนี้ก็สนุกขึ้นค่ะ เพราะว่าเราสามารถเอา texture หรือว่าความเป็น เนื้อผ้ากับสีมาเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นในการ
ค่ะ
mix and match เสื้อผ้าให้ดูน่าสนใจขึ้น คือในความเรียบง่ายของ Uniqlo เขาอะค่ะเขาก็จะมีความแบบต้องคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เพื่อมาผลิต ขั้นตอนของการใส่เสื้อผ้าให้ดูเข้ากับฟังก์ชันของคนที่ใช้งานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการพัฒนาของเขาทุกวันที่มันเกิดขึ้นทุกคอลเลกชันที่เกิดขึ้นน่ะมันรู้สึกอยากลองว่าวันนี้เขาพัฒนาอะไรไปแล้วมันอยู่กับร่างกายเราแล้วมันใส่สบายขนาดไหนเอาไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งค่ะ ค่ะ
ปกติเราเป็นหลาย
แสดงว่า
layer อยู่แล้วไหมคะ
คือแอนเป็นคนแต่งตัว2 layer อยู่แล้วเพราะแอนเป็นคนเชื่อว่ายิ่งถ้าทับ2ชั้นเราจะดูโก้ขึ้น
อืม
อันนี้ทฤษฎีส่วนตัวแอนไม่รู้ว่าบางคนอาจจะแค่
โดน
ชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูแพงขึ้น
แบบนี้เนาะอ่า
อันนี้โบเบ
แต่อันนี้ก็จะดูแบบว่าจนนิดนึง
ดูจอ
อ๋อ Uniqlo เหรองั้นก็ใส่เสื้อทับอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอ อก็จะได้สวยเลย
จะดูไม่เลย
เราก็จะได้สวยเลยอ่ะแล้วแต่ถ้าอยากสบายแบบยาย่าเขาก็ใส่แบบนี้
อ่า
ยาย่าไปแล้วยาย่าไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นยาย่าเลย
<laughs> เป็นยาย่าไปแล้ว
เออ
คือแล้วแต่อะไร
อย่างเมื่อกี้คอลเลคชันใหม่ของเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่แอนเดินดู
พี่แอนเป็นเจ้าหญิงวงการก็คือการแสดง
เขาก็คอลเลคชันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรากำลังจะเข้าหน้าหนาวนะคะมันก็จะเสื้อผ้าเขาก็จะมีความอุ่นขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็เวลาใส่มันจะดู
ค่ะ
luxu ขึ้นนะคะดูแพงขึ้นเพราะว่าความเสื้อผ้าที่มันมีความหนานุ่มขึ้นมานิดมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าดูแบบเหมือนแต่งตัวค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็สีของเขาก็สวยนะคะอย่างที่แอนใส่ก็เป็นโทนสีเบจทั้งตัวเวลาใส่แบบนี้ไปไหนมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่แอนฝากคอลเลคชันนี้หน่อย
ฝากคอลเลกชันนี้นะคะรีบซื้อนะคะเพราะว่าถ้ามานี่ของหมดเร็วมากเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีทุกคนก็จะเริ่มเตรียมเสื้อผ้าเพื่อจะไปเที่ยวกันแล้ว
อ่า ค่ะ
ค่ะก็เลยอยากให้จับจองกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีชิ้นเด็ดๆเยอะมากจริงๆอย่างของแอนเองก็เล็งไว้หลายชิ้นแล้วค่ะ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่พี่แอนเข้าโรงพยาบาลเลยการป่วยเป็นไงบ้างครับพี่เกิดอะไรขึ้นก่อนตอนนั้น
อ๋อค่ะ อ๋อมันไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะจริงๆแล้วแอนก็แค่เป็น
<laughs> ก็ต้องเป็นค่ะ
ต้องเป็นค่ะพี่แอนทุกคนตกใจ
แค่เข้าโรงพยาบาลค่ะ
คือคนคิดว่าแอนน็อกวูบหรืออะไรไปเปล่าแอนเดินสวยๆเข้าโรงพยาบาลไป
เออ อ่
อ่
เลย
คืออาการ
า
า
นั้นเป็นมานานแล้ว
คือหมายความว่าไม่มีอะไรค่ะมันเป็นเหมือนเนื้องอกของมดลูกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทั่วๆไปอยู่แล้วซึ่งมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเราก็เคลียร์ออกไปจริงๆหมอนัดแอนตั้งนานแล้วค่ะแต่แอนเบี้ยวหมอมา3รอบแล้วหมอบอกว่าถ้ารอบนี้ไม่มาหมอไม่ผ่าให้แล้วนะแอนก็เลยถ่ายเกมรักทรยศเสร็จก็เดินเข้าไปแค่นั้นเองแล้วก็ไปเอาเขาออก
อืม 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 เออ เออ อืม
ก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นแค่เนื้องอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่นะตอนนั้นข่าวค่อนข้างใหญ่นะพี่แอนตกใจไหมอืม
จริงๆจริงก่อนหน้านั้นที่ไป เพราะว่าคุณแอนโพสต์ค่อนข้างที่จะแบบว่า ส่ง
คนอื่นอาจจะมองว่าใหญ่หรือว่าเล็กแอนก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ ไม่เอาไว้ดีกว่าคือหมายความว่ามันตอนนี้มันไม่มีอะไรค่ะเพียงแต่ว่าต่อไปพอเราอายุเยอะขึ้นเราไปผ่าเราอาจจะ
อืม
ฟื้นตัวช้ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแอนก็เลยตัดสินใจผ่าตอนที่เรากำลังแข็งแรงแค่นั้นเลยอะค่ะ
จริงๆตอนที่หมอตรวจดูเขาวิเคราะห์วินิจฉัยไหมครับว่ามันอาจจะเป็นอะไรยังไง
อ๋อไม่มีอะไรค่ะคือพอผ่าออกมาแล้วคือไม่มีอะไรเลยหมอเขาก็บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันไม่น่ามีอะไรอยู่แล้วแต่ว่าคือก้อนมันอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเลือกเอาออกก็ให้เราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พักฟื้น
ก็ประมาณ 6-7 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
6-7 เซนใหญ่
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เป็นการผ่าครั้งแรกของพี่แอน
ครั้งแรกเลยในการโดนผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะใจมันวิววิวไหมคะหรือว่ามัน
รีวิวเหรอรีวิว
<laughs> รีวิวนิดนึง
คือจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวคือเราอะกลัวไปเองเรากลัวพอเราไปเจอหมอเราโดนแบบ เราโดนโอ้โฮเข้าห้องผ่าตัดเหมือนเราถ่ายละครมาแล้วเข้าห้องผ่าตัดมาเยอะแล้วพอเราโอ้โฮ มันใจสั่นน่ะมันเหมือนเราจะเป็นลมอะ
อืม
แต่สักแป๊บหนึ่งก็ไม่รู้ตัวอะไรแล้วแล้วออกมาอ้าวมันก็ไม่ได้ขนาดอย่างที่เรากลัวมันก็เลยโอเคอะค่ะแต่ถามว่าก่อนเข้าอะกลัวแล้วบอกกับตัวเองเลยว่าจงรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงไว้อย่ามาโรงพยาบาลบ่อยๆมันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เราก็ดูแลสุขภาพตัวเองมาตลอดนะฮะแต่ของ
ค่ะ ใช่คือจริงๆร่างกายแอนน่ะแข็งแรงหมดเลยค่ะแต่มันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะค่ะที่ทุกคนเมื่อถึงเวลาถึงวัยที่มันสะสมมานานมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่แอนไม่ได้ป่วยไข้หรืออะไรอย่างนั้นน่ะค่ะคือทุกอย่างมันดีหมดเลยเราก็แค่รู้สึกว่าเออ เดี๋ยวต่อไปมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะหรือทำให้เรามันทำหน้าที่ได้ไม่ดีเราก็ไม่ทำไม่เก็บไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่น้องเขาไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือตรวจเจอเพราะตรวจสุขภาพหรือว่ายังไง
พี่แอนใช้
ใช่ตรวจสุขภาพก็เลยไปเจอแค่นั้นเลยค่ะค่ะ
งงไหมครับอยู่ดีมันก็มาทั้งที่เราก็รู้สึกแบบว่าสุขภาพ
เราไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ปวดไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรในร่างกายตอนที่เขาอยู่
ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวคือถ้าไม่ไปตรวจอะก็ไม่เห็นนะ
อืม
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้จะต้องไป check up อีกไหมครับ6 เดือนหรือว่า
ก็เดี๋ยวไปเดือนหนึ่งก็ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างก็พอเราผ่าปุ๊บเราถึงเพิ่งรู้อ้าวโบเวลดาก็ผ่านักแสดงคนนั้นคนนี้ก็ผ่าบางคนเป็นช็อกโกแลตซีสต์บางคนเป็นเนื้องอกบางคนก็เหมือนเป็นอาการทั่วไปของผู้หญิงแต่เราอะไม่เคยเปิดคุยเรื่องนี้กับใครเราก็เลยคิดว่าโอ้โฮมันคงเป็นเรื่องที่แบบต้องทำแต่เขาบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องปกติมากอะไรอย่างเงี้ย
พอมาในมดลูกกับพี่แอนมันกระทบถึงการมีลูกไหมครับ
ไม่ผลไม่ผลค่ะทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
เพราะไม่มี
ยังเหมือนเดิมไม่มีเราไม่ได้ตัดมดลูกทิ้งไม่ยอมค่ะแอนไม่ยอมหมออย่าเอามดลูกแอนออกไปนะ
อ่า
ค่ะแอนยังอยากใช้ชีวิต
เพราะหลายคนมองว่านึกว่าละคร on air แล้วเลยเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าที่ผ่านมานักแสดงแคนเข้าโรงพยาบาลทุกคน
ใครเข้าบ้างเหรออ๋อแต้วเหรอ
ใช่
เหรอ
นะที่ระหว่างอ่ะพี่แอฟก็เข้าต้นหอมก็เข้าแต้วก็เข้ามีน้องนายคนเดียวที่ไม่เข้า
ต้นหอมเนี่ยเข้าไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า ไปปุ้งเปิ้งอะไรของเขาหรือเปล่าตุ้งตุ้งตุ้งอะไรเงี้ยอ๋อเขาเข้ากันเหรอแอนไม่รู้
เข้าต้นหอมก็เข้า
เหรอคะอ๋อ
มีคนเดียวที่ไม่เข้าคือน้องนายน้องนายบอกไม่เข้า
จริงหรือเปล่าคะ โถน้องนาย
พี่แอนจะพูดเรื่องอื่น พี่แอนจะพูดเรื่องอื่นพี่แอนเป็นยังไงบ้างกับ feedback ของแคน
คิดถึงน้อง อะไรนะคะ
feedback ของละคร
feedback แทน
ก็ดีนะคะแอนว่าแคนก็อาจจะเป็นอะไรที่มันจะมีความเข้มข้นแล้วก็อาจจะต้องโฟกัสในการดูนิดนึง
อืม
บางทีแบบ คนอาจจะแบบถ้าเกิดไม่เฝ้าระวังก็จะหลุดบางอย่างก็จะมีคำถามเยอะมากว่าทำไมทำแบบนั้นทำไมถึงตัวละครคนนี้เป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็จะแบบค่อยๆบอกเขาทีละนิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยทำให้กลางๆเรื่องมันก็ค่อยๆเข้าใจเรื่องได้ง่ายขึ้นก็คลี่คลายขึ้นค่ะแรกๆคนจะงงเหมือนกันค่ะ
อืม อืมอืมอืม
พี่แอนอย่างล่าสุดมีคำถามว่าแบบทำไมต้องรุนแรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยชาวเน็ตเขาไม่เข้าใจ
อ๋อ
เออที่แบบทำไมต้องรุมดับไฟแล้วตบ
ประเด็นไหนนะคะ
ตอนดับไฟแล้วลุมตบอะครับ
รู้ทำไมมันรุนแรงชีวิตจังเลยอะไรอย่างงี้
เสียงว่าดูเสียงว่าดู
เออมันอาจจะแอ
ไฟดับนะของแม่
นอาจจะไม่ค่อยทำละครตบตีเนาะ
เออ
เออ
เออบางคนเขาอาจเห็นแอนทำก็อาจจะรู้สึกมันแปลกตาหรือมันดูเยอะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะตอนเราทำมาเราก็คิดว่ามันไปตามทิศทางของบทกับตัวละครนะคะว่า
อืม อืม อืม
ตัวละครแอฟเขาสะสมอะไรมาแต้วเขาสะสมอะไรมาอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาเตือนแล้วว่าอย่าเล่นกับลูกเขาลูกเขาคือหัวใจของเขา
อืม อืม อืม
แล้วดันไปจี้ถูกจุดก็เลยเอาคืนในแบบเขาอยากจะให้อับอายอะค่ะ
อืม
คือเขาเป้าหมายของตัวละครฟางทองเขาอยากให้ตัวเหมือนแพรอับอายแล้วก็เหมือนฉีกหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสร้างสถานการณ์ให้คนมาแบบลุมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างมี
จริงๆพอเอา
แค่นั้น
คนเขียนบทในอินเทอร์เน็ตเนาะพี่แอนเขาจะบอกว่าทำไมถึงไม่โจมตีในทางที่แบบใช้ความคิดมากกว่านี้มากกว่าการใช้กำลัง
ค่ะ มีค่ะเนี่ยค่ะถ้าตัวอย่างตอนต่อไปทุกคนจะเห็น
อืม
แสดงว่าต้องให้ดู
ว่า แสดงว่าไม่ได้ดูนะเนี่ย
เออใช่ไหมคุณแม่
เรา
เออ
เออ
อะไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้คือหมายความว่า ก็เนี่ยแหละค่ะมันถึงทำให้เหมือนแพรพูดได้ว่า
เออ
ยูใช้วิธีนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ยฉันจะใช้วิธี
อ่า
ใช่ใช่
อีกแบบหนึ่งโดยใช้ตรงนี้
อ่า อ่า
มันก็เลยทำให้ turn ไปอีกอย่างหนึ่งไงอะไรอย่างเงี้ยมันมีค่ะเพียงแต่แบบอยากให้รอนิดนึงค่ะ
อื ม เออเออเออ
อดใจนิดนึงแต่ต้องจับตาดู
อดใจนิดนึงมันก็ตัวละครคนนี้เขาตัดสินใจแบบนี้อะไรคนนี้เขาบอกฉันไม่เล่นวิธีแบบเธออะไรเงี้ยก็ใช้วิธีแบบทีนี้ก็
อืม
challenge กันด้วยวิธีอื่นอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆการที่เอาซีนใหม่ๆที่เข้าไปที่เราจินตนาการเองพี่แอนมันเรียกเป็นความเสี่ยงไหมหรือว่าเรียกแบบว่าเป็นการทดลองไหมหมายถึงแต่ละซีนเนี่ยอย่างฉากตบกันปิดไฟแล้วตบกันอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเหรอคะหมายถึงฉาก อ๋อไอ้ปิดไฟเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ไม่ทันไม่คิดจริงๆนะว่าคนดูจะรู้สึกแปลกใจกับเขา เพราะถ้ารู้ก่อนน่ะก็อาจจะแบบมีวิธีการอีกอย่างหนึ่งให้เขาแบบไม่ต้องงงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในบทอ่ะเขาเขียนว่าปิดไฟ แล้วแอนก็บอกกับทีมงานว่าเวลาตัดต่ออ่ะให้ปิดไฟเหมือนคนดูที่บ้านไฟดับไปเลย <laughs> นึกออกไหมคะหมายความว่า
เข้าใจ
คือทำให้คนดูรู้สึกจริงๆว่าทุกคนอยู่ในความมืด
ใช่ใช่ใช่
แล้วคิดดูอย่างสมมุติเราอยู่ในงานนาฏราชก็ได้คนประมาณ 200-300 คนน่ะเวลาไฟดับปุ๊บมันอาจจะต้องมีเสียงคนว้าวจังจังจัง
อ่า
ในขณะเดียวกันอาจจะมีมุมเนี้ยคนตีกันอยู่3คนน่ะมันคนอื่นอาจจะไม่ได้ยินเราคิดเองเราให้เหตุผลตัวเองตอนทำอะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่เพียงแต่ว่าพอมันเป็นความมืดคนเราก็กลัวว่าคนดูอ่ะจะไม่เห็นภาพว่านางเอกโดนอะไร
อ่า อ่า
กูจะ
อืม
เราก็
มืดไป
อืม
กลัวจะมืดไปเราก็เลยทำภาพพิเศษโดยการเหมือนทำภาพแบบเหมือนถ่ายในความมืดอะค่ะ
แบบอะไรอย่างงี้
อ่า
เพื่อให้เห็นว่าระหว่างนั้นน่ะแต้วเขาโดนอะไร
อืม
แต่กลายเป็นว่าคนเขาก็เอาความเป็นจริงมาว่าเอ๊ะเวลาโดนแล้วมันเป็นไปได้เหรอที่จะไม่กรี๊ดเราก็เลยตีความมาเองว่า
อืมอืม
ในเรื่องนางเอกโดนปิดปาก มาโดนปิดปากก่อนแล้วก็โดนเหมือนตุ้ยท้องอะก็จะจุกพูดไม่ออกมันไม่ทันได้เปล่งเสียงอะมันก็ร่วงลงไปแล้ว30วิเองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือ15วิเองอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม อืม
เราก็มุมมองคนดูเขาก็จะมีมุมมองในแบบ realistic ว่า มันไม่น่าที่จะไม่
มันเกิดได้จริงไหม
มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโดนตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่แอนก็เข้าใจได้นะคะอะไรเงี้ยแอนก็แค่ทำตามวิถีตัวละครแต่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดคำถามสำหรับบางคนก็เข้าใจได้แต่วันนี้ก็ถ้าในเมื่อทุกคนถามก็อธิบายได้ว่าเราคิดอะไรมาเราแบบ
อืม อืม
เราคิดมาแต่อาจจะไม่ตรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าพี่แอนก็อยากให้ทุกคนได้รอก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปเราเลย
ใช่ๆอยากให้ดูตอนจบอะไรอย่างเงี้ยว่าภาพรวมแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องมันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องความแค้นน่ะค่ะที่มันจะเป็นละครที่มีความขมๆหน่อยอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะอีกรสชาติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจัดจ้าน
อืมอีกฉากหนึ่งก็คือฉากเก่งกาจออกกำลังกายกระฉากอาบเล่นน้ำกัน
อ๋อเล่นน้ำ
เออหลายคนรู้สึกว่ามันเรียวเรียว
เออใช่ก็ เออมันก็เรียวเนาะอันนั้นน่ะ <chuckles>
เขินนะนับเนื้อเลยนะ
แนบเนื้อเลยใช่ไหมคือมันก็เป็นฉากที่ทำให้เด็กเด็กผู้ชายเขารู้สึกแบบ
เออ
เขามีความรู้สึกพิเศษกับผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาใจเต้นเวลาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะต้องทำภาพให้รู้สึกว่าเอ๊ะฮอร์โมนความพลุ่งพล่านของเขามันเกิดขึ้นเด็กเขาก็รู้สึกว่าเขาหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงว่าตัวนางเอกอาจจะแบบเกี่ยวติดหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้นางเอกไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวแผนนั้นมันก็จะมามีผลกับชีวิตนางเอกว่า
อืม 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 อืม
การที่วันหนึ่งคุณเคยครั้งหนึ่งคุณก็เคยเจ็บปวดมาทำไมคุณใช้วิธีนี้
อืม
กับเด็กคนนี้มันก็จะมีการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งใช่เขาก็โดนของเขาอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนรอนิดหนึ่ง
มีเหตุผล อืม แต่หลายคนก็ไปจับผิดตรงนางเอก
ค่ะ
ว่าเออแต้วเต้า ทำไมถึงขนาดนี้หมายถึงว่าเออ
หมายถึงยังไงคะ
เล่นเล่นลงได้ถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออบางคนมองว่าไม่เหมาะสมกับเออด้วยอายุ
อ๋อ คือในเรื่องอะเราตั้งใจให้เขาไม่เหมาะกันอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ด้วยประการทั้งปวงคุณไม่เหมาะกัน <laughs>
ในเรื่องมันไม่บอก
คือถ้าคนคิดไม่เหมาะก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว
เออ
คือไม่ได้ต้องการให้เหมาะกันอยากให้ต้องการให้คนละ gen คนละอะไรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่แบบ
เออเออ
ความรู้สึกพิเศษ เรื่องวัยบางทีมันบางคนมันก็ข้าม gen กันไปอะมาเด็กเขาชอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปต่อแล้วถึงเวลาก็ต่อไม่ได้ก็พินาศกันไป
ทำเส้นกันไป อืมอืม อืมแต่แสดงว่ามวลรวมทั้งหมดคือพี่แอนพอใจกับ feedback ที่คนดูแล้วคนก็คิดตามแล้วคนก็ วิเคราะห์ตาม
คือจริงๆที่คนพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเขาก็ดูละครเราอะไรเงี้ยนะคะ มันดีกว่าที่เขาไม่พูดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงในด้านความเงียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในด้านที่ว่าถ้าเรายังปรุงแล้วแบบ อันนี้ยังไม่สมรสชาติหรือยังดูไม่ลักลั่นอยู่อันนี้เราก็ต้องไปปรับตัวเราเองในฐานะคนทำ
อืม
อะไรเงี้ยเราก็น้อมรับนะคะบางอย่างเออเขาพูดก็ถูกอะไรเงี้ยแต่บางอย่างอ๋ออันเนี้ยเรามีอีกมิติหนึ่งในการนำเสนอแต่เขาอาจจะมองไม่เห็นเองเราอาจจะทำให้เห็นไม่ชัดเกินไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็กลับมาที่ตัวเองเท่านั้นแหละค่ะคือทำละครมันต้อง
อืม
ก็ต้องเปิดใจอะเพราะว่า feedback เดี๋ยวนี้มันมาวันต่อวันเลยอะค่ะคนดูเขาตัดสินเราต่อวินาทีอะค่ะเขาเห็นอะไรเขาก็พูดไว้เลยเขาก็จะทักเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องตั้งรับแล้วก็คอยอธิบายเขาอะไรเงี้ยค่ะ
กับแบบนี้เรื่องต่อๆไปเรื่องใหม่ๆก็ต้องแบบมีลายเซ็นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแล้ว
ก็ ไปตามความรู้สึก
อย่างเรื่องแมทล่ะครับ
เออ
อ๋ออันนั้นเป็นอันนี้ต้องขออนุญาตเรื่องเนี้ยมันยังมีความไม่เรียบร้อยหลายๆอย่างแล้วเป็นโปรเจกต์ที่ช่องเขายังแบบเขายังสลับอะไรของเขาไปมาบางอย่างแอนเลยไม่สามารถพูดได้มันก็เลยไม่สามารถขยับอะไรเรื่องนี้ได้แต่ว่าโปรเจกต์ที่แอนจะทำจริงๆอะเป็นกับพี่แอลที่เตรียมจะเปิดปลายปีอันนั้นน่ะอาจจะเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวแอนอัปเดตว่าใครเล่นอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวแอนมาบอกอะไรเงี้ยค่ะคือหลังจาก
ยังไม่ได้ขอ อืม อืม
จบแค้นเนี่ยที่พี่แอลกำกับโลกหมุนโลกรอบเธอที่เป็นอีกเรื่องของแอนแล้วก็จะไปกำกับเรื่องนั้นค่ะ
แต่พอข่าวมันออกมาแล้วคนเข้าใจผิดไปแล้วตรงนี้พี่แอนรู้สึกยังไงว่าที่มันยังพอยังไม่ลงตัว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะก็เข้าใจกันได้ว่ามันก็มีเกิดขึ้นตลอดเวลามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาลงตัวแล้วนะคะแต่ว่า บางอย่างแค่ยังไม่ลงตัวช่องเขาก็เลยเหมือนให้เราอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวอะไรลองทำงานให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปมันจะได้ไม่กระทบอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือวางตัวละครให้มันเสร็จให้หมดก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม อ่ะ แสดงว่าที่ลงตัวสุดก็คือแมทภีรนีย์นี่คือมาแน่
เดี๋ยวให้แมทเขามีงานของเขาอยู่แล้วค่ะค่ะเขาได้ทำเรื่องนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าก็บทพิสูจน์เหมือนกันนะครับว่าคนรอติดตามเหมือนกันนะครับพี่แอน
อืม
ใช่ใช่ค่ะก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปว่าเป็นยังไงหมายถึงว่าแอนว่าทุกคนก็คงต้องเต็มที่กับงานอะค่ะ
อืมแล้วมันจะได้เห็นเมื่อไหร่ครับหมายถึงว่ารูปเป็นร่างว่า
เนี่ยค่ะก็ถึงบอกถ้ามันสรุปเร็วมันก็เห็นเร็วถ้าสรุปช้าไม่เห็นช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าปลายปีพี่แอนก็จะเปิดสองเรื่องใช่ไหมเรื่องนี้กับอีกเรื่องนึง
เรื่องเดียวค่ะ
แล้วเรื่องต่อ
ก็คือเรื่องนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวแอนจะมาอัปเดต <laughs> คือแอนโคตรอยากขี้โม้และอยากบอกเลยอะไรเงี้ยอยากโปรโมทแต่ว่าแค่ว่าทออะไรที่มันยังไม่ชัดล่ะเราเลยแบบเอาให้ชัดก่อนจะได้ไม่ต้องพูดหลายทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ปีนี้กี่เรื่องคะพี่แอนที่จะสรุป
ค่ะ
ไม่เพราะปีนี้ต้องปิดของโบให้เสร็จแล้ว
กี่เรื่องที่แบบ โบ
ของโบปิดไปแล้วค่ะ
โบปิดแล้วก็ปลายปีก็เปิดอีกเรื่อง
แล้ว
ค่ะก็คือเรื่องนั้นนะคะเรื่องที่พี่แอลกำกับแม้กระทั่งชื่อแอนยังต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แอนก็เลยพูดชื่อไปก็เดี๋ยวจำกันไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกะว่า
เออ อืม เออมีสองเรื่อง
เดี๋ยวเอา
เออมีสองเรื่องปลายปี
ค่ะค่ะ
แล้วของพี่แอนพี่แอนจะเล่นเองบ้างไหมครับ
ก็มีติดต่อมาแต่ว่าอ่านบทอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเกมรักทรยศที่
อ่า พี่อนันดา
กับอนันดาก่อนอันนั้นนะคะ อันนั้นก็แฮกมากเลย เหนื่อยสุดเหนื่อยถึงขีดสุดเลยอ่ะ
อืม มันมีเหนื่อยกว่านี้มันมีเหนื่อยกว่าที่พี่แอนเคยลองมาหมดแล้วเหรอ
เรื่องของที่เล่นกับอนันดาเป็นเรื่องที่แบบ10 คิวสุดท้ายเป็นอะไรที่ เราเหมือนร่างกายเราปิดไม่ยอมให้วิญญาณหมอเข้าร่างเราแล้วอะเพราะเรารู้สึกเราทนทุกข์ทรมานกับ
อืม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  ต่อต้านเหรอ
เราไม่อยากเขามาสิงร่างเราแล้วเพราะว่า <laughs> ชีวิตนางโดนทุกอย่างมาเยอะมีผัวมีเมียน้อยอะไรมันเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกชีวิตเขาน่าสงสารมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเล่นแบบกัดฟันสู้ใน10วันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ
ต้องรอดูเนอะพี่แอนเนาะว่ามันจะสู้ขนาดไหนเนาะ
เดี๋ยวรอดูค่ะ อะไรนะคะ
ว่าจะสู้ขนาดไหน
สู้มากอะเรื่องเนี้ยค่ะคือมันยากสำหรับแอนเท่านั้นเอง
แอบถามเรื่องลูกชายลูกสาวหน่อยจะแต่งงานใกล้ถึงวันแล้วหมากคิม
อ๋อเขาร่าเริงอยู่นะ
เป็นไงบ้างคะ เออ
เขาก็ดูร่าเริงมีความสุขนะก็เจอเขาอยู่เรื่อย
ค่ะ ออร่าเขาคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแรงมาก
ๆใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะเราเห็นแล้วเขาแบบโอ๊ย มาว่ะอย่างงี้ไหมคะ
เขาก็มี happy เขาก็ชวนเราไปที่เขาจะไปแต่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะมีไปแต่งเราก็บอกเออที่นั้นพี่ไปไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยก็เขาก็จะมีหลายที่ของเขา
เอาพี่แอนไม่ได้ไป อ่า
เขาก็จัดสรรอยู่แล้วก็เขาก็คงสนุกและตื่นเต้นกับงานตัวเองอยู่แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเขาจบโปรเจกต์นี้ไปอ่ะเรื่องแต่งงานก็คือเขาสามารถรับจ้างจัดงานแต่งงานได้
อืม
เห็นเขาว่าอย่างนั้น
<laughs> คือ เออ
เขาเซียนเลยค่ะ
คือคิมเองก็บอกว่าคิมเครียดไปเลยกับเรื่องงานแต่ง
เครียดจน panic
ใช่แต่หมากดูชิลนะ
ใช่เพราะว่าหมากจ่ายเงิน
มาดูเหมือนแบบว่าเหมือนเขาฉากละคร
ใช่ เหมือนหมากแบบก็คือดูอมทุกข์อยู่อ่ะจ่ายเยอะ
<laughs> พี่แอนต้องขยายตรงนี้นะครับคำว่าอมทุกข์
เออ
อมทุกข์นี่คือจ่ายเยอะสงสัย
เป็นความใจไง
อ๋อ
ดูพูดไม่ออก
ฮะ
เออ
ดูพูดไม่ออกเปล่าพี่พูดเล่นพี่ก็ตัดสินจากพลังงานที่เห็นอะไรเงี้ย
<laughs>
เออ
ด้วยความที่พี่แอน
เออ
follow ทั้งคิมแล้วก็ยาย่าพี่แอนคิดว่าสองคู่นี้เป็นยังไงบ้างกับการลงรูปที่แต่คนชาวเน็ตมองว่ามันขิงกัน
เออ
ไม่นะ คู่นี้เขาเป็นอะไรยาย่าเขาเป็นคนแบบเคลื่อนไหวช้ากว่าคิมอะในเรื่องหมายถึง
อืม
เออ
ว่าในเรื่องส่วนตัวหมายถึงว่าคิมเขาเป็นคนอัปเดตตรงนี้ส่วนตัวตลอดเวลายาย่าเขาเลยช้ากว่าเท่านั้นเองอะไรเงี้ยมันไม่
อืม
ณเดชน์ดูเร็วกว่านะคะ
ได้ว่า อะไรนะคะ
ณเดชน์ดูเร็วกว่าคนยาย่าเยอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็หมายถึงว่าดูไปเร็วกว่ามันก็เลยทำให้พอยาย่ามาต่อมันก็เลยเอ๊ะช่วงเวลาใกล้กันแล้วขิงกันไปมาหรือเปล่าไม่รู้แอนไม่ได้มองอย่างนั้นนะคะ
เออ
แอนก็มองว่ามันเป็นธรรมชาติของคู่ใครคู่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่รูปล่าสุดมันฮุกเลยนะคะพี่แอนที่เป็นจับซิกแพค
หมัดฮุกเลยนะ โอ้ยเนาะ
<laughs>
ตามนั้นเลยอะ
แต่คุณแม่เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้สึกอะไร <laughs> ก็รู้สึกดีค่ะ
<laughs>
รู้สึกดีที่คนรักกันนะคะก็ดีค่ะก็ดีค่ะ
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ